สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ฤดูกาลเดือนธันวา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้อง คืนที่สิบของทีมงานคนหาหนูบ้านห้วยยางหมู่สามตำบลละหารอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ บริเวณที่ผมถ่ายทำนะครับเป็นบ้านขวาน้อยอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเช่นกันครับพี่น้องคืนนี้ ก็ ต่อจากคืนที่เก้าครับยังปักหมุดอยู่ที่บริเวณที่บ้านขวาน้อยอยู่นะครับเราก็จะออกไปวางแห้วเวลาประมาณขนาดนี้ครับเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีครับผมแห้ววางไปแล้วเมื่อวานนะคนละประมาณร้อยกว่าหลังนะครับวันนี้ยังเหลือยังเหลือจะวางอีกครับพี่น้องครับวางอีกวางอีก ทอบอดทอบอดไว้เจ็ดสิบเจ็ดท่านต้องวางให้หมดครับ เราจะเหลือประมาณสักอีกสาม ประมาณสามสิบหลังครับพี่น้องที่ท่านจะวางภายในคืนที่สิบครับพี่น้องเมื่อวานก็ประมาณ ร้อยยี่สิบประมาณสิบหลังครับ รวมสองวันน่าจะประมาณสี่ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบหลังครับผม เสบียงตอนเที่ยงที่คนหาหนูขาดไม่ได้ครับพี่น้อง เล็ดตามซอยสูตรเดิมของพวกท่านครับผม โสมโอทีทีที ขนมปังนั่นแหละครับพี่น้องมื้อเที่ยงของเขาเอาไปเอาไป ขอโชว์ใหม่ครับพี่น้องท่อบอดเพิ่มจำนวนประชากรของแถวครับพี่น้องเอาเข้าไปอีกครับผมน่าจะประมาณวันนี้ใกล้เคียงสองร้อยครับผม ต้องดูกันนะช่วงเย็นนะฮะผมจะมาเช็คอีกที ประมาณนี้ แบกมาเลยแบกมาเลยกอไผ่แบกมามาถือกัน กอไผ่อยู่กอไม่ว่าดีเดี๋ยวไปตัดมาเนี่ยของทางคุณเดชครับพี่น้องอย่างนี้เลยนี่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 ครับผมทางคุณเดชครับเมื่อวานท่านวางอยู่ประมาณร้อยแปดสิบหลังครับวันนี้ท่านจะเทครับพี่น้องเทหมดหน้าตักอย่างนี้เลยเทเท นี่ครับทางคุณเดชครับผมประมาณขนาดนี้ครับเดี๋ยวไปดูท่านจะเงาะเพื่อจะไปแงะแห้ว นะครับทบอดออกไปแล้วครับผมเวลาทบอดออก เก้าโมงสามสิบห้านาทีกล้องเอียงนิดนึงครับพี่น้องเดี๋ยวปรับแต่งสักนิดนึงครับผมหลวมแรง <laughs> นี่คือของ ท่านเจ้าเงาะเพื่อจะไปแงะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์สักหน่อยโชว์สักหน่อยอืม ของท่านมีน้ำหอมตอนนี้ด้วยเหรอ โอ้มีกลิ่นด้วยว่ะ โอ้เล่นของขลังว่ะ <laughs> นี่ครับพี่น้องของท่านเจ้าเงาะครับพี่น้องน่าจะประมาณ เอ่อตอนนี้นะฮะถ้าเขาวางหมดนะครับ คนละไม่ต่ำกว่าสองร้อยหลังนะพี่น้องฮ่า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 เดี๋ยวผมจะไปตามนะท่อบอดก่อนนะครับดูฝีไม้ลายมือเหมือนเดิมว่าท่านจะเอาความแข็งแรงเนี่ยมาให้ หนูอยู่ในแห้วของท่านหรือเปล่าครับพี่น้อง ตามสามเซียนเจอแล้วเหรอป้าป๋ารู้ <laughs> เห็นก้มอยู่อ่ะนู้แต่เจอพี่น้อง เอาเริ่มกันเลยครับผมเก้าโมงสามสิบแปดครับ ดูซิว่าท่านจะได้เห็นรูตอนไหนครับพี่น้องเอาเอาเอา ก้มๆเงยๆเข้าไปเจอยังเจอยังป้าป๋า เอาให้หมดเลยนะวันนี้นะ เดี๋ยวตอนบ่ายจะมาเช็คดู โอ้ยทางหนูหาไม่ยากครับผม บ้านขวาน้อยนี่ไม่ใช่ เรื่องใหญ่สำหรับท่านแหละครับจิ๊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 บนั่น เวลาก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ในคืนที่สิบ ฤดูกาลเดือนธันวาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ท่อบอด สุดทรหด หนึ่งหลังแล้วครับดูสิว่า ท่านจะสู้หรือเปล่าครับสู้ไหม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปตาม ท่านจงเงาะแล้วท่านคุณเดชต่อครับผม ตามอีกครับพี่น้อง <laughs> ออกจากท่อบอดมาครับพี่น้อง โอ้ยเดินหาตั้งนานครับพี่น้อง ดูเวลานะของท่านครับผมเก้าโมงสี่สิบแปดครับ ห่างจากท่อบอดสิบนาทีครับพี่น้อง ทางก็ ไม่เชิงไม่ยากไม่ง่ายครับผม เป็นไงครับท่านห้องน้ำสะอาดไหม สะอาดดี เขาไปเข้าห้องน้ำมา เอ้าเอ้าเอ้าดูกันดูกันหลังนี้ พรุ่งนี้หรือค่ำนี้เราต้องลุ้นกันครับพี่น้อง ในคืนที่สิบของทีมคนหาหนูบ้านห้วยยางเนี่ยต้องมีเซอร์ไพรส์เสมอครับผม ไม่ได้หนูไม่เป็นไร เดี๋ยวดูท่านตีป่าอะไรหนู ก็มันแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผมขอเสียงท่านจะง้อหน่อยสู้ไหม โอเคครับผมเดี๋ยวไปตามท่านคุณเดชต่อครับ ตามหา เอามาตั้งนานอยู่นี่เอง เวลาเจอตัวท่าน เก้าโมงห้าสิบเอ็ดครับพี่น้อง ห่างจากท่านจงเงาะ เก้าโมงสี่สิบแปดก็สามนาที เป็นไงเจอวะ เอายังเอายัง ยังอีกยัง เจ้านี้ก็ลีลาครับพี่น้อง เขาพิถีพิถัน ขนาดพิถีพิถันนะ เอา อึดอึดอึด เจอไหมเจอไม่รู้อะเจอไหม เป็นไงทางสวยไหมท่าน เดี๋ยวพาไปดูทางพี่น้องแป๊บ ไม่เจออีก ไม่ถูกใจอีกเอาตามอีก
เส้นทางของคนหาหนู ชีวิต ต้องสู้ ไปวันวัน เส้นทาง
ผมบอกไม่กล้าลง
ของคน หาหนู
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ชีวิต ต้องสู้
กลัวลึก
ไปวันวัน
โอ้ยเมื่อคืนเนี่ยผมก็จมแล้วสองรอบ
หนึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบ
เทพุทธสองรอบอะ
หนึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบ วันไหนเจอหนูฉลาด ไม่ได้สักตัว วันไหนเจอหนูฉลาด ไม่ได้สักตัว ถ้าโชคดี
แหวกเอาไปแหวก
ได้เจอหนูโง่ ถ้าโชคดีได้เจอหนูโง่ วันไหนเจอหนูฉลาด ไม่ได้สักตัว
โอเคไหมโอเคไหม
วันไหนเจอหนูฉลาด
ยังอีกยัง แหวกแหวก
ไม่ได้สักตัว โอ้เซ็งเว้ย
มั่นใจนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทาง ที่เขาปักกันน้องตึ๊บยังตามอีก แหวกแหวกแหวกเออ นั่นแหละนั่นแหละเออ ตึ๊บยังอีกยัง ยังหาอีกหาอีกเออ หนูก็หายากรูหนูก็หายากครับพี่น้องเอ้ย ปื๊ดนั่นแหละเอา เอายังเอายัง ไปอีกครับไปอีก ยึบ เอา <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ถูกครับ
ตามอีก
แปลกไหม
แบกเข้าไปแบก ยึบยังอีก แหมทำท่าเหมือนจะขโมยก็เลยนะเนี่ย <laughs> เอาเอาเออนั่นแหละ น้ำลึกนะบอกก่อนนะตรงนั้นลงไปนะลึกนะ ตัดสินใจดีนะ ถอยถอย นั่นน้ำซูมไปดูพี่น้องเออ <laughs> สวบไปกันอีก เวลานะฮะผ่านไปแล้ว เก้านาทีนะครับ ตอนนี้สิบโมงเช้านะครับ ท่านยังไม่ได้ รูเลยครับพี่น้อง <laughs> รูหนู ช่างหายากเหมือนกันนะครับเนี่ยสำหรับท่านคุณเดช ตามท่านอีกสักหน่อยครับพี่น้อง ท่านคุณเดชนะครับ เดินข้ามคลอง มาด้านทิศเหนือ เพื่อตามหา รูหนู เพื่อจะติดตั้งแห้ว ฝั่งด้านนี้ ลอย เผา ก็ยังมีชาวบ้าน เขาทำอะไร บ้านขวาน้อยในคืนที่สิบ ของท่านขุนเดชนะฮะ การวางแห้วนะฮะ ยังไม่ได้สักหลังเลยครับ สวัสดีครับพ่อพ่อทำอะไรครับ
เก็บเขา
โอ้แม่เดี๋ยวโอ้ขอโทษทีครับแม่ดูแข็งแรงจังเลยนึกว่าแต่ผู้ชายครับผม ครับ แม่อยู่บ้านอะไรครับแม่
อันนี้เป็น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 ลูกข้าว
อยู่นี่ละอยู่บ้านคนน้อยนะ
นาคนน้อยเนี่ยเนาะ
ข้าวเจ้าลอยใช่ไหม
อันนี้เขามันเป็นอัน
ข้าวลอย
เอาอัน
ลูกมันใช่ไหม
ยังไง เขารับปังน่ะ
อ๋อเขาหน้าปังเตี๋ยอืม
นาปังเหรอ เอาเขาไม่ได้ทำทำทำนา
มันเป็นข้าวเจ้ามันเป็นข้าวปังเนี่ย
ครับ
เขาพันเราเขาพ่อเกี่ยวเอาเนี่ย
แม่ดูแข็งแรงจังหนูผู้ชายนะแม่นะขอขอโทษแม่แม่อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
อันเจ็ดสิบเก้า
โอ้โห เจ็ดสิบเก้าดิแม่เนี่ย โอ้โหไม่น่าเชื่อครับโอ้แข็งแรงมากเลย
เอาไปขายหรือไปทำอะไร
โอ้
ไปขาย
เอาไปไว้ใส่กินนี่ละลูกไม่ได้เฮ็ดนะ
อ๋อ ครับ
ผมว่าถ้าขยันโน้ได้ได้ ดีเหรอ
ได้ดีได้ดีได้ข้าวไม่ได้ดี ได้ดีได้ข้าวไม่ได้ดีเมื่อเช้าก็เล่นผมแล้ว ผมเล่นมั่งอะช่วงสายเนี่ย ครับขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับแม่นะ
จ้า
ครับผมขออนุญาตมาปักดักหนูหน่อยนะแม่นะ ครับผมแม่ทำนากี่ไร่ปีนี้
บ่ได้เฮ็ด
ไม่ได้เฮ็ดเด้
บ่มีนาเฮ็ดน้ำเพิ่นดอก
อ๋อมาตัดลูกข้าวเฉย
มาหาเก็บจังซี่ละ
ครับผมไปก่อนนะครับแม่ เวลาก็ผ่านไปแล้วนะฮะ สิบสองนาที ท่านยังไม่ได้สักรูเลย ดูซิเส้นทางในการหารูของท่านเนี่ย จะพาไปคุยกับใครอีก ตามมาสิครับพี่น้อง ไปกันเรื่อยๆนะครับพี่น้อง <laughs> เวลาก็เดิน โอ้ สิบโมงห้านาทีแล้วตอนนี้ ยังฮะยังไม่ได้สักรูเลย เพราะว่าเมื่อวานนะในคืนที่เก้านะครับเขาก็ได้วางมั่งนะครับ ร้อยกว่าร้อยแปดสิบวันนี้ก็จะประมาณสัก อยู่ในถุงพายก็ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบหลังนะพี่น้อง ถ้าวางหมดก็ต้องสองร้อยบวก
ไปเหรอลูกข้าว
ข้าวอะไร
ข้าวข้าวลอย
ข้าวลอย ตามไปเรื่อยๆครับผม ไหนๆเราเท้าจอน โอ้ใหญ่ไปนั้นเลยเหรอ เนี่ยนะ
ดูรอยหมาดู
นี่ยังไม่ท่านคุณเดชเนี่ยนะ โอ้รอยเท้าจอนครับพี่น้อง ไม่แน่นะฮะท่านอาจจะได้ตัว เวลาเดินเรื่อยๆครับพี่น้อง สิบโมงเจ็ดนาที โอ้โอ้ สวบ ปึ๊บ เจอแล้วเหรอหลังเนี้ย
รอย
มีรอยครับพี่น้องเดี๋ยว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 ดูกันเลยครับพี่น้อง สวบ สิบโมง กับแปดนาทีครับพี่น้อง ผมเริ่ม พบท่านตั้งแต่เอ่อ เก้าโมงห้าสิบเอ็ดครับ
รอยเท้ามันรอยเท้าใหญ่
ท่านก็ใช้เวลา หาก็ประมาณพอสมควรเหมือนกันครับพี่น้อง <laughs> ดูเดียวนี่นะดู นั่นครับพี่น้อง รอยเท้าใหญ่ของท่าน เดี๋ยว มา วันนี้ท่านก็มีผลงานนะฮะพาไปพบกับ <laughs> แม่ใหญ่วัยเจ็ดสิบเก้า หาลูกข้าวด้วย ปึ๊บมา ปึ๊บผมจะพาดูห่วงนะฮะห่วงกันจรสีเขียว ปึ๊บนั่นนะห่วงสีเขียวของท่านนี่ ซูมไปนั่นแหละครับ ลวดสองเส้นแล้วก็ เชือกว่าวต่างหากท่านคุณเดชครับ สู้ไหม โอเค ตามกันดีครับพี่น้อง